กราบพระไปเลยครับ กราบพร้อมแล้วเนาะเอาตั้งนะโมอีก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพเทวา อนุโมทันตุ สุขินัง วัตเมธานัง อาสาวา ขยาวาหังโหตุ อนาคเตกาเล ทานังเม ปาริสุทธัง อาสมุลโห ศีลทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง เรายินดีในทาน การให้ของจงสำเร็จ อาสวะไขยสิ้นไป ยังเครื่องดองสันดาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทิน สาธุ อิมานิมยังพันเต มัตติกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังพันเต มัตติกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคานหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา มัตติกะทยานัง ยาตกานันจา ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตติกะภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์ จงรับ มัตติกภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวาร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตราบุตรี ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ และอุทิศให้แก่ นาเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าดวงวิญญาณ ของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ยังไม่ได้รับรู้ข่าวสาร การกุศลในครั้งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอฝากไป กับอินพรหมยมยักษ์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ธรณี อิสูรนาคคุต นางนาฏเมขลา ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย จงนำเอาข่าวสาร การกุศลในครั้งนี้ ไปบอกแก่ญาติของข้าพเจ้าด้วย เมื่อดวงวิญญาณ ของท่านทั้งหลายเหล่านั้น รับรู้แล้ว จงมารับเอา ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำอยู่หน้าเพลาวันนี้ ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามมโนมัยที่ได้ปรารถนาไว้เถิด สาธุ ค่ะ พระคารวะสงฆ์หายเนาะ ค่ะ ประเคนประเคนพระเข้าพระน้ำเด้อประเคนบาทประเคนนะคะ อ่า อันนี้ก็ พ่อแม่น้องชมพู่เพิ่นมาพวกดินน้ำ อันนั้นของเฮาในจำนวนเงินสามหมื่นบาทก็อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนำเนาะ สาธุ ก็เลยก็เลยอันนั้นให้เพิ่น อ่ามาต่อไปคารวะถือไม้นะครับเด้อ เอากราบกายเยนวจาย วเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยยัง พุทโธปฏิคันหันตุชยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท กายเยนวจายวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยยัง ธัมโมปฏิคันหันตุชยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวจายวเจตสวา สังเฆกุกมังปะกตังมยยัง สังโฆปฏิคันหันตุชยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะสังเฆ
เตรียมตัว สุนันตุโภนตุเยเทวาสังฆานุวาสขอเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแสงกฎจักรวาลจงมาเป็นสักขีและร่วมอนุโมทนาด้วยแม่พระธรณีในแผ่นจักรีอันกว้างใหญ่ไพศาลภูมิเทวดาอากาศเทวดาจงมาเป็นสักขีและร่วมอนุโมทนาด้วยทานการกุศลที่คณะสัตยาญาติโยมชาวบ้านกกตูมและบ้านเกษตรสมบูรณ์พร้อมด้วยเทศบาลตำบลกกตูม ได้ถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุ สามเณรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เราญาติทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรีบุตราพี่น้องมิตรสหายวงศาคณาญาติครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายศัตรูหมู่เวรทั้งหลาย ในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาตินี้ก็ดี และโดยเฉพาะแล้วจุดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของ ดวงเด็กหญิง อร อรวรรณวงศรีชาผู้ที่ล่วงลับไป ดวงจิตลอยเมื่อตามไปทุกภพทุกชาติจะไปเกิดในภพภูมิใดก็ตามจะได้ละกรรมลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพจะได้กระตกบกพร่องขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจและทรัพย์ปัญญารูปร่างอัตลักษณ์ไม่สวยสดงดงามขอจะได้เกิดจะได้มีแก่ ญาติโยมชาวบ้านโคกตูมและบ้านเกษตรสมบูรณ์และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองโคกตูมเหล่านั้นแม้ในปัจจุบันทุกวันนี้จะปรารถนาสิ่งประการใดสิ่งเหล่านั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จขอให้มีอายุอายุก็มีอายุยืนยาวนะก็มีผิวพรรณผ่องใสสุขะก็มีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญพละก็มีพลังกายพลังใจมีสุขภาพแข็งแรงสู้กับกิจการงานต่อไปปฏิภาณก็มีปฏิภาณไหวพริบความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมธนสารสมบัติมีโภคทรัพย์มากมายเหลือกินเหลือใช้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจริญด้วยบุญ ยะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ